สวัสดี ตอนนี้เรามีช่องทางที่จะ donate ให้เราได้แล้วนะ อยู่ใต้คลิปเลย
คืออันนี้เป็นพัดลมที่ผมใช้อยู่ตลอดนะฮะ เวลา stream เกมหรืออัดเกมผมก็เปิดพัดลมตัวเนี้ย แต่ว่าเหมือนวันนี้มันจะไม่ไหวแล้วฮะ <laughs> เหมือนมันจะไม่ไหวแล้วแผลเก่าเดิมทีพัดลมตัวนี้มันคอหักอยู่แล้วนะ แต่ว่า มันแผลเก่าอ่ะ ตอนนี้มันเอียงแล้วฮะ มันเอียงเรียบร้อย อ่ะ จับตรงๆ มันไม่ไหวจริงๆแล้ว โอ้ my god ฉันต้องร้อน โอ้ย มันแตกมาถึงนี่เลยนี่ว่า โอ้ยนิดเดียวก็ ครบรอบเส้นวงแล้วฮะ อะไรครับเนี่ย ฮาตารินี่เขามีแบบว่า จะว่าไงอ่ะ คือฮาตาริเนี่ย นอกจากพัดลมแรงแล้วนะฮะ พัดลมยังทนทาน อันนี้ผมบอกจริงๆนะ คอมันหักจริงแต่ว่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมว่าผมไม่กล้าใช้แล้ว เพราะว่า โอ้โห โอ้ย คือวันนี้ผมได้ทำการก่อนจะขึ้น stream ผมได้เอาพัดลมไปล้าง สรุปมันก็เป็นอย่างนี้เลย <laughs> คือตอนแรก มันคอตรงอย่างเงี้ย มันยังดูแบบทนทานได้ทำอะไรได้ แต่พอเราเอาแบบพวกใบพัดออกคอเอียงเลยฮะ ผมก็ไม่กล้าใส่แล้ว กลัวแบบว่าวันหนึ่งเรานอนอยู่เงี้ยเปิดพัดลม ไอ้รอยแตกครบรอบเส้นวงพอดีฮะเป๊ะ ใบพัดกิ้งกระเด็นบาดคอตาย เศร้า ร้อนฮะ ร้อน และนี่คือหลังประกอบเสร็จฮะ โอ้โห my god ฝุ่นเยอะ